กลางสมรภูมิรบ มีรถลากเด็กหนุ่มสัญชาติญี่ปุ่น มีชื่อว่าชิน เขาถูกพ่อแม่ขายให้ชาวนาชาวจีนนำไปใช้งาน ทุกการเคลื่อนไหวต้องสงบนิ่งเพราะแผ่นดินสะเทือน จากการเคลื่อนทัพของแม่ทัพโอกิ ผู้ที่อยู่จุดสูงสุดของการทำสงครามทั้ง7แคว้น ชินเห็นแม่ทัพโอกิที่ควบม้าสง่าผ่าเผย เขาจึงมีความฝันที่อยากเป็นแม่ทัพแบบโอกิบ้าง นี่คือจุดเริ่มต้นของโชคชะตาที่ฟ้ากำหนดบนแผ่นดินจีนกับญี่ปุ่น Kingdom ณ หมู่บ้านกลางป่าที่นี้ เฒ่าแก่ที่ซื้อชินมา ก็พาชินให้มารู้จักกับเด็กที่ถูกพ่อแม่ขายมาเหมือนกัน เขามีนามว่าฮิโยะ ฮิโยะเป็นคนฉลาดและอายุมากกว่าชิน1 ปี ชินถูกเฆี่ยนตีใช้งานทุกวัน ฮิโยะจึงชวนชินวาดฝันว่าวันหนึ่ง เราจะหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ ทั้งคู่ได้ไปเก็บฟืนในป่า ฮิโยะสอนให้ชินใช้ไม้จินตนาการเป็นดาบ ฝึกการต่อสู้10,000 ครั้ง ถ้าครบ10,000 ครั้ง เราสองคนต้องเก่งเหนือใครแน่ๆ ชินเริ่มมีความหวังที่ฮิโยะคอยนำทาง ทั้งคู่เอาไม้ฟาดฟันกันจนเวลาล่วงเลยผ่าน ทั้งคู่อายุ 20 ปี ชินรักฮิโยะเหมือนพี่ชายแท้ๆในสายเลือด ทั้งคู่มีความสามารถที่พลิ้วไหว ใช้ไม้แทนดาบได้อย่างคล่องแคล่ว ฮิโยะบอกชินว่าใครยืนอยู่ข้างหลังนายอะชินรู้ทันว่ามันคือแผนหลอกล่อ แต่ชินจึงบอกฮิโยะกลับว่ามีคนยืนอยู่ข้างหลังนายอะฮิโยะไม่เชื่อ ใช้ไม้ฟาดหัวชินจนสลบ ซึ่งด้านหลังมีคนยืนดูอยู่จริงๆ เขาคือเสนาบดีโชบุนกุล คนสนิทของกษัตริย์เซอิ เขายืนดูทั้งคู่ร่ายเพลงดาบสุดโหด จึงถามว่าพวกแกไปเรียนวิชาดาบมาจากไหน ชินมันปากเสียบอกออกไปว่าเรียนกันเองโว้ย อยากลองปะล่ะลุงสักตั้งไหม โชบุนกุลรู้สึกได้เลยว่าเด็กสองคนนี้คือคนที่จะพลิกชะตากรรมทั้ง7แคว้น ฮิโยะและชินก็แบกฟืนกลับบ้าน โชบุนกุลได้มาขอตัวฮิโยะไปทำงานในวัง ชินมันดีใจที่ฮิโยะจะได้เป็นยอดขุนศึก ฮิโยะขอร้องโชบุนกุลว่าให้พาชินไปด้วย โชบุนกุลไม่ยอมและบอกให้ฮิโยะไปได้แค่คนเดียว ชินที่แอบฟังก็รู้สึกเสียใจไม่น้อย ชินบอกฮิโยะว่านายไปเถอะ นายไม่ต้องห่วงฉัน ฮิโยะบอกว่านายต้องรีบตามฉันมานะชิน ฉันจะรอนายเสมอ ชินยิ้มยินดีที่พี่ชายจะได้เป็นยอดขุนศึก ฮิโยะเขาก็ไปได้แบบหายห่วง ก่อนจากลานั้นทั้งคู่ดวลดาบกันภายใต้ท้องฟ้าฉายแสงดวงจันทร์2 เดือนต่อมาในทุกๆวันนั้น ชินทำงานหนัก2 เท่าเพราะฮิโยะไม่อยู่ เขาฝึกฝนทุกวันและได้ท่าไม้ตายที่ชื่อว่าดาบนภา เขาฝึกฝนท่านี้จนชำนาญและทำงานให้หนักกว่าเดิมอีกเท่าตัว เพื่อใฝ่ฝันอยากเข้าวังเป็นยอดขุนศึกบ้าง เฒ่าแก่ก็อึ้งในความพยายามของชิน นี่คือท่าดาบนภาที่สมบูรณ์แบบที่สุด แรมเดือนผ่าน ชินหลับอยู่กลางดึก ได้ยินเสียงคนเคาะประตู ชินเจอฮิโยะในสภาพปางตายเลือดอาบตัว ฮิโยะบอกชินว่าที่นี่จะอันตราย เพราะว่าพระอนุชานั้นก่อกบฏ ชินน้ำตาตก แค้นใจที่จะเอาคืนคนทำร้ายฮิโยะ ฮิโยะขอให้ชินไปบ้านร้างตีนเขา ไปหากษัตริย์เซอิเพื่ออารักขาพระองค์ ชินน้ำตาตก และร้องขอให้ฮิโยะห้ามตายในคืนนี้ ชินได้แผนที่จากฮิโยะและได้ยินเสียงสุดท้ายจากปากฮิโยะพูดว่าพี่รักเองเหมือนน้องชายในสายเลือดนะ ทำเพื่อพี่ วันหนึ่งเจ้าจะเป็นยอดขุนศึก พี่จะรอดูความสำเร็จของเจ้านะชิน ฮิโยะตายในอ้อมกอดชินอย่างอนาถใจโดยบาดแผลเต็มตัว ชินจึงรีบวิ่งไปบ้านร้างตีนเขาตามคำขอฮิโยะทหารของราชวังก็บุกมาดูศพฮิโยะและหาดาบคู่กายของกษัตริย์ไม่เจอ ซาจิ ทหารเอกของราชวังมันสังหารชาวบ้านทิ้งภายในพริบตา และจ้างนักฆ่าให้ตามล่ากษัตริย์เซอิ นี่คือเซเกียว น้องชายของกษัตริย์เซอิ เซเกียวคือคนก่อกบฏ เขาต้องการหัวพี่ชายเพื่อมาประดับวันของราชบัลลังก์ ชินเดินทางมาถึงบ้านร้างตีนเขา เปิดม่านเข้าไป ชินตกใจสุดๆ ชินเห็นฮีโร่ที่นั่งอยู่ตรงหน้า ชินดีใจที่ฮีโร่ยังไม่ตาย ทันใดนั้นมีดาบฟาดฟันใส่ทุกคนไม่ทันตั้งตัว นักฆ่ามันตามตัวมาล่ากษัตริย์เซอิ มันเย้ยหยันว่าฝ่าบาทโชคดีจังเลย ที่มีคนหน้าเหมือนมารับคมดาบตายแทน กษัตริย์เซอิคือคนที่มีหน้าตาคล้ายฮีโร่ราวกับแกะ นักฆ่ามันอัดกษัตริย์เซอิกระเด็นภายในพริบตา ชินเข้าช่วยและก็โดนอัดไม่ต่างกัน นักฆ่ามันบอกว่าฮิโยะมันสู้ตายจนสุดชีวิต เพื่อยอมตายแทนกษัตริย์เซอิ จึงทำให้ชินรู้ว่าฮิโยะมีหน้าตาคล้ายกษัตริย์เซอิมาก ชินจึงรีบวิ่งเข้าปะทะนักฆ่าทันที แต่ก็โดนสอนเชิงกลับมาง่ายๆ ในขณะที่นักฆ่าจะเดินไปตัดคอกษัตริย์เซอิ ชินฮึดลุกขึ้นสู้ใช้วิชาดาบนภาทำให้กษัตริย์ตกใจในคำพูดของฮิโยะที่ฮิโยะเคยบอกกษัตริย์ว่าเด็กที่ชื่อชินจะคอยดูแลพระองค์และช่วยเหลือพระองค์ทุกอย่าง เขาคือคนที่เก่งกว่าหม่อมฉันมาก ทั้งคู่หน้าตาคล้ายกัน และมันคือความสมัครใจของฮิโยะที่ยอมแต่งตัวเป็นกษัตริย์เพื่อล่อพวกกบฏมาให้ฆ่าเขาแทน ชินไล่เพลงดาบปิดชีพนักฆ่าอย่างโหด ชินขอติดตามฝ่าบาทเพื่อล้างแค้นให้ฮิโยะ ทั้งคู่ตกใจที่คนแต่งตัวแปลกๆใส่หมวกคลุมนกฮูกยืนดูอยู่และขอเสนอพาฝ่าบาทหนี ฝ่าบาทเชื่อใจและยอมหนีตามนกฮูก ภายใต้หน้ากากนั้นเขาคือเด็กสาวชื่อว่าเต็น ในขณะที่หลบหนี ชินต่อยหน้าฝ่าบาทเพราะแค้นใจ นึกว่าฝ่าบาทสั่งให้ฮิโยะตายแทน ฝ่าบาทก็ต่อยคืน และอธิบายว่าข้าได้ถามความสมัครใจจากฮิโยะแล้ว ฮิโยะเจ้าไม่จำเป็นต้องทำ โชบุนกุลก็ขอร้องไม่ให้ฮิโยะรับชะตากรรมนี้ แต่ฮิโยะก็ยิ้มดีใจและพร้อมรับชะตากรรมนี้แทนฝ่าบาท ถือว่าเป็นเกียรติที่สุดของชีวิตหม่อมฉันแล้วพะยะค่ะ ชินจึงยอมรับและตั้งใจจะรับใช้ฝ่าบาท ฝ่าบาทจึงมอบหน้าที่ให้ชินเป็นองครักษ์ติดตามคนสนิท ตัดภาพมาที่เซเกียว แม่ทัพโอกิได้เดินทางมาหาเซเกียว และนำหัวของโชบุนกุลมาถวาย แต่มีข้อแม้คือแม่ทัพโอกิต้องการทุกอย่างที่เป็นสมบัติของกษัตริย์เซอิ เซเกียวตกลงที่จะให้ และดีใจที่คิดว่าแม่ทัพโอกิจะร่วมมือเพื่อตามล่าเซอิ ตัดภาพมาที่ฝ่าบาทและชิน ทุกคนถูกทหารฝีมือดีลอบฆ่า มันพยายามฆ่าฝ่าบาททุกวิถีทาง ฝีมือมันฉกาจมาก จนชินทำอะไรไม่ได้เลย ชินตั้งสติได้จึงวิ่งไปปิดบัญชีนักฆ่าจนตาย และชินนั้นพาถูกลูกดอกอาบยาพิษยิงใส่จนสลบ ชินถูกฝ่าบาทและเต็นช่วยเหลือ พามารักษาที่ตำหนักพักร้อน ฝ่าบาทและชินเริ่มสนิทใจกันมากขึ้น ฝ่าบาทมอบดาบของกษัตริย์ให้ชินไว้ใช้ต่อสู้ และทันใดนั้น ทหารก็บุกเข้ามาช่วยเหลือฝ่าบาท โชบุนกุลมันยังไม่ตายครับ นี่คือคนที่ฝ่าบาทไว้ใจได้เพียงคนเดียว โชบุนกุลหลั่งน้ำตาที่ฝ่าบาทยังมีชีวิต เพราะแผนที่เขาวางไว้นั้น ผิดพลาดจนฝ่าบาทตกอยู่ในอันตราย ฝ่าบาทก็รักโชบุนกุลเหมือนพ่อ จึงไม่สั่งลงโทษแต่อย่างใด โชบุนกุลบอกฝ่าบาทว่าฮิโยะตายแล้วครับ พวกเราถูกแม่ทัพโอกิตามล่าเป็นแสนคน แต่ฮิโยะที่ปลอมตัวเป็นฝ่าบาทนั้น ตัดสินใจล่อทหารนับแสนไปในความมืดล่อพวกเขาไปเพื่อให้พวกเรารอด แม่ทัพโอกิจึงตามฮิโยะไปจนพวกเรารอดชีวิตได้ทุกคน ชินรู้สึกดีใจที่มีพี่ชายใจหาญกล้า ฝ่าบาทเป็นคนฉลาดที่มีความเชี่ยวชาญด้านการวางแผน พระองค์วางแผนที่จะเข้าตีเซเกียวผู้เป็นน้อง เต็นมันคือคนถ้ำที่พลัดหลงมา จึงขอให้เต็นนั้นพาไปพบหัวหน้าเผ่าคนถ้ำเพื่อขอความร่วมมือทำสงคราม รองหัวหน้าเผ่าคนถ้ำก็มาเจรจากับฝั่งฝ่าบาท และได้ถูกคนถ้ำมัดตัวเพื่อขึ้นไปคุยกับหัวหน้าเผ่า ที่นี่คือดินแดนคนถ้ำที่สามารถต่อกรกับแคว้นไหนก็ได้ กษัตริย์เซอิยืนเคารพต่อหัวหน้าเผ่าคนถ้ำเขามีนามว่าโยตันวะ ฝ่าบาทขอให้โยตันวะร่วมมือทำสงคราม และขอโทษแทนบรรพบุรุษที่เคยฆ่าแกงกันในสมัยก่อน โยตันวะไม่รับข้อเสนอ และตั้งคำถามใส่ฝ่าบาทว่าท่านต้องการอะไรในสงครามนี้ ชินมันห้าว ปากดีพูดแทรก ด่าโยตันวะว่ามึงถอดหน้ากากคุยกันดิวะ ใครกันแน่ที่เชื่อใจไม่ได้ ชินกำลังจะถูกฆ่า แต่สามารถสลัดหลุดออกมาได้ ชินโยนมีดทิ้งว่าเฮ้อจะทะเลาะกันทำไมวะ อีกหน่อยเราก็อยู่รวมกันได้แล้ว ฝ่าบาทบอกโยตันวะว่าข้าต้องการเสรีภาพ ไร้สงคราม รวมแผ่นดินเป็นหนึ่งเดียว โยตันวะได้ยินจึงถอดหน้ากากออกมา เธอคือผู้หญิงหน้าตาสะสวย เธอตกลงที่จะร่วมมือเพราะต้องการสันติภาพสู่ดินแดน ทุกคนดีใจและเฮลั่นเพราะได้รวมตัวกัน ฝ่าบาทวางแผนให้คนถ้ำและทรงพระปรีชาด้านยุทธวิธีมาก คนถ้ำเคลื่อนทัพมานับพันเหยียบประตูเมืองของเซเกียวแล้ว ทหารจึงรีบรายงานฝั่งเซเกียวว่าคนถ้ำบุกมาแบบไร้เหตุผล ฝ่าบาทและชินสวมหน้ากากปลอมตัวเป็นคนถ้ำและมีทหารมาเจรจาเพื่อถามไถ่โยตันวะโกหกออกไป บอกว่าเราอยากร่วมมือกับท่านเซเกียวรบกับญี่ปุ่น ฝั่งเซเกียวจึงให้โยตันวะเข้ามากับทหาร 50 นายเท่านั้น โยตันวะนำทัพเข้ามาชิดขอบประตูเมืองแล้ว ในที่สุดประตูเมืองก็เปิดให้ทุกคนเข้า ฝ่าบาทขอบคุณโยตันวะที่ร่วมมือครั้งนี้ มือขวาของโยตันวะใจร้อนจะบุกฟันทหารเพื่อเปิดสงครามทันที เขาถูกห้ามไว้ คนเดียวที่จะเปิดสงครามนี้ได้ คือเซอิกษัตริย์แคว้นฉินเท่านั้น ฝ่าบาทชักดาบฟันทหารล้มต่อหน้าทุกคน สงครามมันเริ่มขึ้นแล้ว ทุกคนบุกเข้าสู่วังทันที ฝ่าบาทวางแผนครั้งสุดท้าย ให้ชินบุกเข้าทางลัดวัง เพื่อนำตัวเซเกียวมาหยุดสงคราม ชินและทุกคนวิ่งเข้าไปทางลัดแล้ว ฝ่าบาทต้องต่อกรกับทหารนับพันนับหมื่น โดยมีโยตันวะข้างกาย ทหารฝั่งเซเกียวมันก็ตกใจที่โชบุนกุลยังไม่ตาย แสดงว่าแม่ทัพโอกิเอาหัวคนอื่นมาหลอก ลูกธนูรัวยิงใส่คนถ้ำล้มตายเพียบ ทางด้านชินถูกซาจิทหารเอกมายืนรอต้อนรับ ซาจิจัดการคนถ้ำได้ง่ายดายฝีมือเขาฉกาจมาก ทางด้านฝ่าบาทต้องการถอยทัพเพราะลูกธนูล้อมไว้หมดแล้ว ทหารเดินบุกกำยำมาเพื่อที่จะฆ่าฝ่าบาท แต่คนถ้ำที่โดนธนูยิงนั้น มันยังไม่ตายสักคน พวกมันอึดกว่ามนุษย์ธรรมดาเสียอีก พวกมันนั้นลุกขึ้นสู้ และทุกคนก็บุกเข้าต่อสู้ทันที โยตันวะฝีมือเธอต่อสู้เทพมาก สมกับเป็นหัวหน้าเผ่าคนถ้ำตัดภาพมาที่ชินต้องตกใจครับ เมื่อเจอกับมนุษย์ยักษ์ไรกัง หรือทานอสจีน ธานอสจีนตัวใหญ่มาก มันตะบันหน้าชินหงายท้อง และต่อยหน้ารองหัวหน้าคนถ้ำกระเด็นไปอีกราย ธานอสจีนบีบคอหวังฆ่าคนถ้ำ ชินโมโห ระเบิดอารมณ์ วิ่งเข้าบวกกระโดดถีบยอดหน้าจนธานอสกระเด็น คนถ้ำก็ช่วยล็อกคอธานอส ชินนั้นนั่งค่อมเอามีดปาดคอธานอสตายคาที่ ชินบุกมาถึงวังเซเกียวแล้วครับ และด่าเซเกียวว่า มึงไม่ใช่ราชาหรอกไอ้ลูกไก่ เซอิเท่านั้นคือราชาของพวกกูโว้ย ซาจิมันเดินมา บอกให้ชินเงียบปากหน่อย และเข้ามาได้แล้วถ้าอยากลองของ ด้านฝ่าบาทก็จวนตัวเพราะต่อสู้กับคนจำนวนมาก ชินสู้ซาจิไม่ได้เลย ถูกมีดบากหน้าจนล้มลง ในความสิ้นหวัง ชินนอนเห็นภาพจำที่มีแต่พี่ชายของเขา ในวันที่แสนมีความสุข ชินฮึดสู้ลุกขึ้นมารับดาบจากซาจิได้ ชินรู้แล้วว่าซาจินั้นคือคนที่ฆ่าฮิโยะ ชินกระโดดถีบซาจิเต็มตีนและยืนร่ายดาบนภาเพื่อรอตัดสินกับซาจิ ซาจิวิ่งเข้ามาแบบโผผาม ชินกระโดดเหนือหัวซาจิ และซาจินั้นพยายามเอามีดกัน ชินกระโดดขึ้น เอามีดแทงซาจิตายคาที่ ปิดชีพทหารเอกประจำวัง ทางด้านฝ่าบาทก็กำลังแย่เพราะแรงไม่เหลือ เซเกียวก็ยอมเดินออกมากลางสงคราม ชินทำสำเร็จสมกับที่ฝ่าบาทไว้ใจ ชินตะโกนถามฝ่าบาทว่ามาช้าไปไหมพะยะค่ะ นี่คือศึกของกษัตริย์สองพี่น้อง เป็นยุทธหัตถี คนอื่นไม่มีสิทธิ์ยุ่ง เซอิต่อยหน้าเซเกียวไม่ยั้ง ต่อยจนตาปูดหน้าแตก ทหารก็ไม่ยอมแพ้ เพราะถ้ายอมไปยังไงก็เป็นกบฏ เซอิต้องฆ่าพวกเราแน่ แต่แม่ทัพโอกินั้นโผล่มาหยุดสงคราม ชินยืนมองโอกิด้วยความภาคภูมิ โอ้ my idol โอกิถามฝ่าบาทว่าจะเป็นยังไงหลังจากนี้ พระองค์จะทำอะไรต่อ ถ้าพูดไม่ถูกใจกระหม่อมจะฆ่าทุกคนทิ้ง รวมฝ่าบาทด้วย ฝ่าบาทบอกว่าข้าต้องการรวมแผ่นดิน และเอาความสงบศึกกลับมา หยุดสงคราม 500 ปีนี้ โอกิได้ยิน ยืนยิ้มดีใจที่กษัตริย์มีความคิดที่ดี โอกิโชว์ฝีมือ สังหารทหารกบฏทุกคน ล้มเป็นพายุในคราวเดียว ทหารกบฏจะลอบกัดฆ่าฝ่าบาท ชินวิ่งมาเฉือนคอล้มทั้งยืน ชินบอกแม่ทัพโอกิว่าวันหนึ่งผมจะเก่งเหนือท่านให้ได้ และปลุกระดมให้ทุกคนรู้ว่าพวกเราชนะแล้วโว้ย ครั้งหนึ่งฮิโยะเคยทำนายว่าชินจะเป็นยอดขุนศึกใต้หล้าได้ ชินได้ถือดาบของกษัตริย์อันทรงเกียรติ และขึ้นแท่นเป็นแม่ทัพประจำวังของฝ่าบาทอีกด้วย Kingdom จบลงเพียงเท่านี้ครับ End Credit โชบุนกุลเล่าว่าที่แม่ทัพโอกิไม่ฆ่าเขานั้น มันคือแผนที่แม่ทัพโอกิจัดขึ้น นี่คือจุดเริ่มต้น หลังจากนี้คือสงครามระหว่างชินกับแม่ทัพโอกิจะมีมาแน่นอน ถ้าหนังมีภาค2